สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Muay Thai Go Inter เหมือนเช่นเคยนะครับ หลังจากที่ห่างหายไปนานผมขออภัยจริงๆนะครับ เพราะว่าช่วงที่ผ่านมายุ่งมากเลยนะฮะ วันนี้นะผมขออนุญาตมาพูดถึงเกร็ดเล็กเกร็ดน้อย รวมถึงการเดินทาง ก่อนการเจอกันระหว่างพระจันทร์ฉาย พี เค แสนชัยมวยไทยยิมกับโจเซฟลาซิลีนะครับ ซึ่งไฟต์นี้เนี่ยเป็นการป้องกันแชมป์มวยไทยรุ่นสตรอเวทครั้งแรกของโจเซฟลาซิลีนั่นเองนะครับ ซึ่งเขาก็ได้เข็มขัดแชมป์มาจากพระจันทร์ฉายนั่นแหละฮะ คู่นี้นะครับเคยเจอกันมาก่อนในศึกวัน หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด เมื่อเดือนพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบสอง หรือปีที่แล้วนั่นแหละฮะ ผลการแข่งขันในวันนั้นเนี่ยมันเป็นการหักปากกาเซียนทั้งหลายทั่วโลกเลยนะครับ โดยการที่พระจันทร์ฉายเนี่ยถูกอาวุธของลาซิลี่ทำลายซะจนเลือดไหลไม่หยุดนะครับ แล้วก็ขอยอมแพ้ไปก่อนจะเริ่มยกที่สี่นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเจ้าของแชมป์คนใหม่อย่างโจเซฟลาซิลี่ที่เพิ่งคว้าชัยมาหมาดๆเจ้าตัวก็ได้ขยับรุ่นขึ้นไปในรุ่นฟลายเวทเพื่อเจอกับ รถถังจิตเมืองนนท์นะครับ แต่ผลก็ออกมาตามคาดเลยครับ แพ้คะแนนราบคาบนะฮะ โดนนับไปเยอะแยะนะฮะ แล้วก็หลังจากไฟต์นั้นเป็นต้นมาเราก็ไม่เคย เห็นโจเซฟลาซิลี่ได้ชกในวันอีกเลยนะครับ ตัดกลับมาที่ด้านพระจันทร์ฉายครับ หลังจากที่เสียแชมป์ก็หายจากสังเวียนไปนานถึงประมาณ แปด เดือนเลยนะครับ แล้วก็ไฟต์แรกที่กลับมาชกหลังจากเสียแชมป์ก็ได้เจอกับคมเพชรแฟร์เทคครับ ซึ่งพระจันทร์ฉายก็ได้นับในยกที่สองนะครับ เอาชนะคะแนนไปอย่างเอกฉันท์เหนือชั้นนะครับ แล้วก็ ห้า เดือนที่แล้วนะครับ ก็ได้มีโอกาสชิงแชมป์ เฉพาะกาลกับพี่ สาม เอ ไก่ย่างห้าดาวนะครับ ซึ่งมูลเหตุเนี่ยมันมาจากการที่โจเซฟลาซิลี่ไม่สามารถขึ้นป้องกันแชมป์เนื่องจากอาการบาดเจ็บ เล็กๆน้อยๆได้นะครับ แล้วก็ในไฟต์นั้นเนี่ยพระจันทร์ฉายสามารถย้ำแค้นนะครับ เอาชนะน็อกพี่ สาม เอ ไปได้อย่างสวยงามนะ เพราะว่าคู่นี้ก็เคยเจอกันมาแล้วรอบหนึ่งนะแล้วก็พระจันทร์ฉายเนี่ยขึ้นแท่นเป็นแชมป์เฉพาะกาลมวยไทยรุ่นสตรอเวทนะครับ ซึ่งโอกาสการล่าแชมป์เข็มขัดจริงเนี่ยมันก็ยังมาไม่ถึงนะครับ พระจันทร์ฉายเนี่ยก็เลยเบนเข็มมาชกในกติกาคิกบ็อกซิ่งเพื่ออุ่นเครื่องนะครับ ซึ่งไฟต์นั้นผมเองที่เป็นคนดูนะ ทึ่งถึงความพลิ้วของพี่แกด้วยเหมือนกันนะครับ โดยการที่เอาชนะคะแนนอัครามฮามิดีผู้ซึ่งปราบพี่จอมโหดออโต้มวยไทยนะครับ แล้วก็เป็นนักชกคิกบ็อกซิ่งที่ดีอันดับต้นๆของโลกเลยนะครับ ในไฟต์นั้นเนี่ยด้านพระจันทร์ฉายต่อยเต็มกรามอัครามเลยนะครับ ในยกที่สองแล้วได้นับไปนะครับ แล้วก็เอาชนะคะแนนอย่างเอกฉันท์ไปได้ ซึ่งเป็นการเอาชนะได้อย่างสวยงามติดต่อกัน สาม ไฟต์ติดเลยทีเดียวนะครับ ในระหว่างนั้นเนี่ยพระจันทร์ฉายและโจเซฟลาซิลี่ก็ได้ท้าทายกันตอบโต้กันไปมานะครับ ผ่านทางโซเชียลมีเดียนานพอสมควรแล้วครับ แล้วก็ก่อนหน้านั้นมีกระแสต่างๆนานาว่าโจเซฟลาซิลี่ จะเลิกมวยเหรอ หรือว่ากลัวพระจันทร์ฉายหรือเปล่า ซึ่ง มันก็ยืนยันโดยจากปากบิ๊กบอสชาตรีศิษย์ยอดธงนั่นแหละครับ แต่สุดท้ายเนี่ยทุกอย่างมันก็คลี่คลายนะครับ จบลงด้วยภาพนี้ครับ นี่คือภาพโปสเตอร์นะครับของ วันลุมพินีครั้งที่ สี่สิบหก นะครับ เป็นการประกบคู่มวยของพระจันทร์ฉายเจอโจเซฟ ลาซิรีภาค สอง ซึ่งการเจอกันครั้งนี้นะครับ จะเจอกันในศึกวันลุมพินีครั้งที่ สี่สิบหก ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมนี้นะครับ ที่สนามมวยเวทีลุมพินีรามอินทรานั่นเองนะฮะ ซึ่งคู่มวยในวันนั้นเนี่ยมีทั้งตะวันฉายซุปเปอร์บอล เอ่อ อนิซ่าแม็กเซน ชิงแชมป์คิกบ็อกซิ่งกับเพชรจีจ้า เมืองไทยเจอนาบิลเงี้ย ก็คือมีแต่คู่ที่เดือดๆทั้งนั้นนะครับ ไฟท์ที่ถึงนี้นะครับ พระจันทร์ฉายก็ได้ฟิตซ้อมอย่างหนักที่ค่าย พี เค มาโดยตลอดนะครับ ซึ่งเสือสองตัวเนี่ยมันอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้นะครับ มันก็คือเป็นการล้มแชมป์นั่นแหละครับ ถ้าให้ผมเดานะ ส่วนตัวผมคิดว่าพระจันทร์ฉายเป็นต่อ เพราะว่าพี่แกก็ได้ขยับเนื้อขยับตัวมาโดยตลอดนะครับ ซึ่ง skill ของพระจันทร์ฉายสามล่าสุดอ่ะ มันสามารถตอกย้ำได้ครับว่า skill พี่แกเนี่ยค่อยๆโหดขึ้นเรื่อยๆ หลังจากที่เดิมทีมันโหดอยู่แล้วเนี่ย แต่ skill ด้านสามไฟต์หลังเนี่ยมันโหดมากนะครับ คือเก่งมากนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยพระจันทร์ฉายก็ได้ซ้อมอย่างเอาเป็นเอาตายนะเพื่อไฟต์นี้ที่รอคอยมานานนะครับ แล้วก็พระจันทร์ฉายก็มีการท้าทายเจ้าของแชมป์นะฮะ ให้มายืนแลกกันกลางเวทีเลย วัดกันไปเลยฮะว่าใครจะทนกว่ากัน ก็เดี๋ยวมาติดตามชมกันแล้วกันนะฮะว่าสำหรับคู่นี้เนี่ยใครจะคว้าชัยไปได้สำหรับช่อง Muay Thai Go Inter นะครับ ขอเชียร์พระจันทร์ฉายสุดตัวก็แล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ใครที่ชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะฮะ แล้วก็ ขออภัยนะครับที่ลงคลิปช้าจนเกินไปนะฮะ